ช่วงคนไทยชวนเที่ยว ท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับเอวิสคาร์
วันนี้จะพามาทานอาหารสเปนที่ห้อง UNO MAS ค่ะ วันนี้ที่ห้อง UNO MAS อาหารก็จะมีอะไรที่แบบว่าแปลกใหม่ แล้วก็สดและที่สำคัญคืออย่างพวกทาปาสเนี่ยสามารถ sharing ได้เยอะขึ้นกว่าเก่ามากเลยค่ะ เมื่อเข้ามาภายในห้องอาหาร UNO MAS แล้วนะคะ เราจะได้สัมผัสกับความรู้สึกที่อบอุ่นนะคะ เหมือนกับว่าเรากำลังก้าวเข้ามาอยู่ในแถบเมดิเตอร์เรเนียน แถบคาบสมุทรไอบีเรีย และตอนนี้ก็เรากำลังรู้สึกเพลิดเพลินไปกับศิลปะแบบมัวริชกันค่ะ วันนี้เราได้เชฟอากิเลล่านะคะ ซึ่งเป็นเชฟซึ่งอยู่กับทางเซนทาร่ามา 10 ปี แล้วก็มาแนะนำอาหารสเปนแบบใหม่ๆค่ะ รุ่นใหม่ๆเลย ทา ปาทั้ง
Selection or
12 คอลเลกชันเนี่ยคือสามารถแบ่งทานได้ถึงทั้ง
selection.
12 คน ไม่ว่าจะเป็นชีสมะกอกนะคะ หรือว่าจะเป็นหมูดำนะคะปลาแซลมอน โอ้โห ของแต่ละอย่างนี่เรียกว่าเลิศรสของเรียกว่าฝีมือเชฟ ทั้งนั้นเลย
อร่อยมากๆใช่
ค่ะอร่อยมากใช่ไหมคะแต่จานเล็กนี่จะพิเศษนะคะ เพราะว่าถาดเป็นดีบุก ข้าวเนี่ยข้างล่างจะกรอบค่ะ และตรงกลางนี่จะนุ่ม ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะสำหรับคนที่แบบว่ามาน้อยๆ สั่งถาดเล็กๆ ส่วนถาดใหญ่นี่ก็เป็นข้าวผัดซีฟู้ดในน้ำสต๊อก ซึ่งคุณจะรับหาทานที่อื่นไม่ได้ เพราะที่นี่จะคัดสรรวัตถุดิบที่คุณภาพดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกั้งจะเป็นกุ้งแฮมโหทุกอย่างเนี่ยของดีทั้งนั้น อย่างหมูดำเจเลโต้เนี่ยที่นี่ก็นำเข้ามาจากสเปนนะคะ ต้องใช้เวลาถึง 48 เดือนหรือ 4 ปีทีเดียวนะคะ กว่าจะได้เนื้อที่มาสไลด์ให้เราได้ชิมกันแบบนี้ เนื้อกาลิก้าเนี่ยเป็นเนื้อวัวอายุ 4 ปีนะคะ ซึ่งต้อง dry age beef เนี่ย 25 วันถึงจะมาเสิร์ฟได้ และกุ้งใส่ในน้ำมี garlic ด้วย
Yeah.
แล้วก็มีพวกเครื่องเทศแบบสเปน
Yeah.
โอ้ ทั้งเซตเนี่ยค่ะ วันนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะมาที่ชั้น 54 ที่เซ็นทรัลแกรนด์เซ็นทรัลเวิลด์มีแบบนี้เลยค่ะฝีมือของเชฟ ซึ่งการันตีคุณภาพว่าเป็นเมนูซึ่งแบบว่าไม่ซ้ำกับอาหารสเปนที่อื่นแน่นอน